แม่ก็อยากบอกว่าแม่รักหนูนะ แม่ไม่อยากให้หนูทำแบบนี้อีกอะค่ะ อันเนี้ยถือว่าดีนะคะ ว่าน้องมีชีวิตรอดกลับมาหาแม่เนาะ ถ้าเกิดน้องไม่มีชีวิตรอดกลับมาแล้วแม่จะอยู่ยังไง ถือว่าเป็นโชคดีของแม่เนาะที่น้องกลับมามีชีวิตมาแบบนี้
ค่ะ คุณแม่รู้ได้ยังไงคะว่าลูกถูกหลอกไปเขมรคะ
อ๋อ ทีแรกเลย ทีแรกเลยน้องบอกกับแม่ว่าน้องไม่ได้ข้ามไปนะคะ แม่ก็เชื่อน้องเนาะ แต่ที่แม่รู้จริงๆคือกาประมาณกลางๆเดือนของพฤศจิกาหกเจ็ด น้องโทรมาบอกกับแม่ว่าน้องถูกหลอก แม่ก็เลยบอกว่า ในความคิดของแม่นะ ว่าเจ้านายเขาคงทำโทษ และทีเนี้ยน้องกุเรื่องมาหลอกแม่อะไรประมาณนี้ แม่ก็ยังไม่แจ้งความค่ะ แม่ก็เลยปล่อยมาเรื่อยเลย
ระหว่างที่น้องทำงานที่นู่นน่ะน้องคุยกับแม่ได้ตลอดไหมคะเขามีห้ามไหมไม่ให้โทรศัพท์อย่างนี้ไหมคะ
มีมีเหมือนกันค่ะ แต่น้องเหมือนกับว่า ถึงเวลาน้องก็คุยได้ แต่ถ้าเกิดแบบว่าเท่าถ้าถึงข้อบังคับของเขาน้องก็ต้องแอบคุย แอบโทรมาหาแม่ว่า แม่เดี๋ยวเขาจะยึดโทรศัพท์น้องแล้วนะ ก็ยึดทีก็เป็นครึ่งเดือนหรือครึ่งเดือนกว่าติดต่อน้องไม่ได้
แต่ว่าไปอย่างนี้แล้วเนี่ยพอรู้ว่าลูกโดนซ้อมนี้แล้วโดนยึดโทรศัพท์หายไปหลายๆวันอย่างนี้แม่มีความแอบกังวลใจไหมว่าลูกเราจะโดนทำร้ายขนาดไหน
<chuckles> แม่คิดเลยว่าลูกกูต้องตายแน่แล้ว กลัวน้อง กลัวน้องจะตายแบบเหมือนดูข่าว แม่ดูทีไรว่า เอ๊ะ น้องไปแล้วไม่ได้กลับ บางทีว่าตึกสิบห้าชั้น ตึกยี่สิบห้าชั้นที่ว่าน้องไปตายอย่างนั้นนะ แม่ก็กลัวน้องเป็นอย่างนั้น แต่แม่ได้คุยกับน้องแม่ว่าน้อง น้องอย่าคิดมากนะ เดี๋ยวแม่จะหาวิธีช่วยกลับ น้องก็เลยบอก หนูไม่คิดงั้นหรอกแม่ หนูเก่งซะแล้ว หนูเก่งซะอย่าง กลับหาแม่ได้ เหมือนกับว่าน้องปลอบใจแม่ แม่ก็เออ วางใจว่าเออ น้องยังสู้เนาะวันที่วันที่น้องวันที่น้องกลับมาคือวันวันที่น้องโทรบอกแม่เองว่าสิบเอ็ดโมงกว่าแม่แปลกใจเพราะปกติน้องจะโทรหาแม่เที่ยงกว่า แต่ทีเนี้ย สิบเอ็ดโมงสามสิบห้าน้องโทรหาแม่แม่แปลกใจ เลยบอกว่าทำไมน้องแชทมาบอกแม่ก่อนแม่รับโทรศัพท์น้องหน่อย น้องแม่ก็เลยบอกว่าทำไมล่ะ เหอะแม่รับน้องเหอะเดี๋ยวน้องจะมีอะไรให้ดูพอแม่รับแม่รับโทรศัพท์น้องปุ๊บแล้วน้องอ่ะ เปิดเปิดให้แม่เห็นน้องนั่งอยู่บนรถแม่เลยบอกว่าไปไหนอ่ะ บอกเขาส่งน้องกลับไทยแม่แม่ร้องไห้เลยตอนนั้นนะแม่ร้องไห้โฮเลยนะ แล้วตาเลยบอกเป็นไรบอกว่าแม่ไอพ่อน้องพลอยได้กลับไทยตาก็ร้องไห้คือกันแบบดีใจอ่ะ เออปาฏิหาริย์มันยังมีเนาะ <laughs> ว่า ลูกแม่ลูกก็ยังได้เจอกันอีก แม่อยากให้ข้อคิดว่าจะทำอะไรอยู่ตรงไหนจะไปไหนก็ช่างขอให้พูดความจริงกับแม่กับผู้ปกครองเออแม่หนูไปตรงนั้นตรงนี้ก็เออบอกว่าแม่หนูอยู่ที่นั่นที่นี่นะอย่าโกหกแม่เหมือนเคสของแม่ที่น้องโกหกแม่มาตลอดว่าน้องอยู่แค่สระแก้วและถ้าเกิดว่าถ้าโกหกแล้วถ้าน้องกลับมามีชีวิตแบบนี้ก็ถือว่าดีแต่ถ้าเกิดน้องไปเสียชีวิตล่ะความเสียใจที่สุดก็คือแม่นะเสียใจที่สุด เนี่ยข้อคิดแม่ว่าอย่าโกหกผู้ปกครองค่ะ เป็นคติเตือนใจเหมือนเหมือนเคสของน้องอย่างเงี้ยน้องชอบโกหกแม่ไง <laughs> แม่ก็เลยไม่ค่อยเชื่อ แม่ก็อยากบอกว่าแม่รักหนูนะ แม่ไม่อยากให้หนูทำแบบนี้อีกอะค่ะ อันเนี้ยถือว่าดีนะคะว่าน้องมีชีวิตรอดกลับมาหาแม่เนาะ ถ้าเกิดน้องไม่มีชีวิตรอดกลับมาแล้วแม่จะอยู่ยังไง แม่ก็มีดูตาก็แก่ยายก็แก่แม่ก็ต้องเลี้ยงน้องคนเดียวอย่างเงี้ย เหมือนกับว่าน้องพลอยเป็นเสาหลักของแม่ ถ้าน้องไม่มีชีวิตกลับมาแล้วแม่ก็คงอยู่ไม่ได้ ถือว่าเป็นโชคดีของแม่เนาะที่น้องกลับมามีชีวิตมาแบบนี้ ขอบคุณทุกทีมงานทุกหน่วยงานนะคะที่ได้ให้ความช่วยเหลือแม่กับน้องพลอยนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงานเลยค่ะขอบคุณค่ะ